สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดเทพล้มนะฮะก็จะเป็นรายการที่เราเนี่ยรวบรวมเอาช็อตเด็ดๆนะฮะหรือว่าช็อตน่าอิจฉาน่าอิจฉานะฮะของเทพล้มนะฮะซึ่งเทพล้มที่เราพูดถึงนั่นก็คือ Yuki ริโตะจากเรื่อง To Love-Ru นั่นเองนะฮะโดยเราเนี่ยจะเรียงไปทีละภาคทีละตอนเลยนะฮะซึ่งใน อี พี นี้นะฮะก็จะเป็น To Love-Ru ภาคแรกตอนที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะก็เป็นตอนเอ่อสุดท้ายของภาคแรกนี้แล้วนะฮะ
ตอน ลาล่า
ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้ก็ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะฮะหลังจากที่พวกยุยเนี่ยช่วยริโตะหนีรอดมาจากดอกบานเช้าปีศาจได้นะฮะแต่ก็ต้องมาเจอกับอุปสรรคที่ไม่สามารถขับรถผ่านไปได้นะฮะพวกริโตะเนี่ยจึงได้รับการช่วยเหลือจากคุณหนูซากิที่ขับฮอมารับนั่นเองนะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้ขึ้นไปบนฮอของซากิจังนะแต่ก็ถูกโจมตีจากวัตถุปริศนาจนฮอเนี่ยเกือบจะตกเลยนะฮะแต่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 ยังไม่ทันตกถึงพื้นนะฮะพวกริโตะเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากยามิจังเอาไว้ได้นะฮะรอดตายไปนะและทุกคนนะฮะก็ได้ถูกโจมตีอีกครั้งจากน้ำเต้าปีศาจแต่ริโตะเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากทุกคนทำให้หลุดออกมาได้นะฮะแต่ว่าเพื่อนๆคนอื่นๆของเขาเนี่ยก็ต้องอยู่ต่อสู้กับน้ำเต้าปีศาจต่อไปนะซึ่งพวกเพื่อนๆของริโตะเนี่ยก็ได้ถูกสลามที่ออกมาจากน้ำเต้าปีศาจเนี่ยรั้งตัวเอาไว้นะฮะแต่รั้งไว้อย่างเดียวเนี่ยมันดูธรรมดาเกินไปนะฮะเพราะว่าเจ้าพวกสลามพวกนี้เนี่ยมันดันละลายเสื้อผ้าด้วยนี่สิฮะทำให้เราเนี่ยได้เห็นช็อตเด็ดของหลายๆตัวละครในฉากนี้กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะและอีกไม่กี่อึดใจริโตะก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะฮะแต่ก็ถูกขัดขวางอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากดอกไม้ปริศนาที่พ่นควันออกมานะฮะทำให้จิตของเจ้าริโตะเนี่ยหลุดลอยและยืนนิ่งไม่รู้สึกตัวไปเลยล่ะฮะและในห้วงจิตสำนึกหรือว่าในความฝันของเจ้าริโตะนี้นะฮะเจ้าริโตะเนี่ยก็ได้เจอกับลาล่าแล้วก็ฮารุนะในร่างเปลือยเปล่านั่นเองนะฮะที่เข้ามานัวเนียยั่วยวนเจ้าริโตะกันบนเตียงนะและในระหว่างที่เจ้าริโตะเนี่ยกำลังถูกลาล่าแล้วก็ฮารุนะในความฝันเนี่ยพูดเกลี้ยกล่อมแล้วก็นัวเนียจนสติของเจ้าริโตะเนี่ยเริ่มเลือนลางนะลาล่าและก็ฮารุนะในโลกจริงเนี่ยก็ได้ตะโกนเรียกแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าริโตะนะจึงทำให้ริโตะเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกตัวในที่สุดนั่นเองนะและก็ได้ออกวิ่งอีกครั้งจนเข้าเส้นชัยไปแบบฉิวเฉียดเลยล่ะฮะและจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะก็ทำให้พ่อของลาล่าเนี่ยยอมรับในตัวของเจ้าริโตะอย่างเป็นทางการนะและทุกคนเนี่ยก็ได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขต่อไปนะฮะและช็อตเด็ดเทพล้มในตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ อี พี ต่อไปนะฮะสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ